สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อทำไมเขาถึงเย็นชากับคุณ เออ คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ถูกเมินใส่ คนที่ถูกเย็นชาใส่นะ ถ้าคู่ของคุณไม่ได้เย็นชาใส่คุณก็มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณตั้งแต่แรกแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะฟังก็ไม่เป็นไร มาดูกันว่าทำไมเขาถึงเย็นชากับคุณ ขอดูลักษณะนิสัยของเขาก่อนนะคะ เขาเป็นคนยังไง อืม เอ้ย ดูเขาก็ไม่ได้เป็นคนเย็นชานะ โอ้โห ออกแนวเป็นคนแบบ อบอุ่น รักครอบครัว เออ อบอุ่น รักครอบครัว ธาตุดินนะ ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ แล้วก็ สิงห์ ราศีสิงห์นะคะ ลัคนาหรือราศีอยู่ในธาตุดิน แล้วก็ แล้วก็ราศีสิงห์ เป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีมากเลยนะ ดูแลครอบครัวดี อ่า อาจจะดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคน strong เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง strong เป็นผู้หญิงที่เป็น working woman แล้วก็เก่งทั้งนอกบ้านในบ้านด้วย ถ้าเป็นผู้ชายก็แน่นอนเก่ง ดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวได้ ดูแลคนอื่นๆรอบๆตัวได้ ฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ อืม อาจจะมีความจู้จี้จุกจิกนิดๆด้วย <laughs> แต่ด้วยความหวังดีนะคะ เป็น เป็นการจู้จี้จุกจิกแบบหวังดีอ่ะ อ่ะ งั้นขอดูหน่อยว่าทำไมเขาถึงเย็นชากับคุณ อืม โอ้ โห อือหือ ถ้าดูแบบนี้นะ ผู้อ่านว่าก่อนที่มันจะมาถึงจุดเนี้ย ก่อนที่จะมาถึงจุดเย็นชาค่ะ มันผ่านอะไรมามากมายแล้วล่ะ ระหว่างคุณกับเขาอะดูเหนื่อยดูหนักมากเลยอะ ไพ่มาแบบสิบสิบอะ เต็มสิบ สิบดาบ สิบเหรียญ สิบไม้ บางคนเคยอยู่กินกันมาแล้ว บางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน เคยอยู่กินกันมาแล้ว แล้วอาจจะแบบเลิกลากัน แล้วมันเหมือนจบ จบแล้วอะ มันจบจริงๆอะ เขาถึงได้เย็นชา เขาถึงได้เลือกที่จะ ทำตัวเย็นชากับคุณ มันเหมือนแบบ ฟางเส้นสุดท้ายขาดแล้ว อดทนมานานแล้ว ทำไมล่ะ เจ็บปวดนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บปวด ที่ต้องทำเย็นชา ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่ใส่ใจเนี่ย เขาก็เจ็บปวดนะ แต่เขารู้สึกว่ามัน มันหนักแล้วอะ เนี่ย ตอนนี้คุณกับเขาเป็นอิสระจากกันแล้วอะ ใช่ไหม มันเป็นเรื่องราวของคนที่เลิกลากันแบบ แบบจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่คนที่ งอนกันอยู่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการจบ แบบสิ้นเชิงเลยอะ เป็น The Fool แล้วอะ บางกรณีนะ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวแล้ว อืม ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้ว แล้วความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆ มันก็เลยต้องเป็นอิสระจากกัน คือจบกันแค่นี้ พอแค่นี้มันเหนื่อยมากแล้ว พยายาม พยายามเต็มที่แล้ว แต่ไม่ได้จริงๆ ดีไม่ดีอาจจะเป็นฝั่งคุณด้วยซ้ำที่เป็นคนที่ ที่มี ที่มีครอบครัวแล้ว อืม ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ อาจจะเป็นบางคน หรือคุณอาจจะมีตัวจริงของคุณอยู่แล้ว แล้วเขาเป็นคนอื่น เนี่ย เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆอ่ะ ไม่ใครก็ใครอ่ะที่มีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วมันไปต่อไม่ได้จริงๆ มันไปต่อไม่ได้จริงๆ ความสัมพันธ์แบบลับๆ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จำเป็นต้องจบ นะคะ พยายามแล้ว ฝืนแล้ว อืม รักทางเลือก รักตัวเลือก ชัดเจนค่ะ ชัดเจน ที่ต้องเย็นชาเพราะว่าตั้งใจจะตัดขาดให้มันจบ ให้มันจบแค่นี้ เพราะไปต่อไม่ได้ มันสุดทาง มันสุดทาง แต่เห็นเขาเย็นชาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกนะ เขาก็รู้สึก แต่เพียงแต่เขา ถ้าสมมติเขามีครอบครัวแล้ว ก็อย่างที่บอกเขาต้องเลือกครอบครัวเขา เพราะยังไงคนคนนี้ ตั้งแต่ดูพื้นฐาน ลักษณะนิสัยของเขาแล้วก็คือเขาค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกครอบครัวมาเป็นหลัก เลือกครอบครัวมาเป็นหลัก เลือกตัวจริงของเขาก่อน เขาจะชอบคุณมากแค่ไหน แต่มันก็ คิดแล้วตัดสินใจแล้วนะคะ ก็คือต้องเลือกครอบครัว หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณ คุณนั่นแหละเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือมีตัวจริงอยู่แล้ว เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลิกลากับคุณ อืม จำเป็นที่จะต้องจบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน หรือเป็นความสัมพันธ์แบบ ในเชิงเป็นชู้อะค่ะ เป็นเชิงแบบลับลมคมใน เป็น เป็นอะไรที่ แอบคบหา แล้วมัน มันไปต่อไม่ได้ไง มันสุดทาง เหนื่อยมาก เนี่ย เหนื่อยมาก อืม ตอนนี้คือ ถ้าคุณ ถ้าคุณยังรอคอย รอคอยให้เขาติดต่อ รอคอยให้เขากลับมาเนี่ย ผู้อ่านว่าไม่ต้องรอคอยแล้วนะ เพราะตอนนี้เหมือนเขาตัดแบบตัดจริงๆ แล้วก็คุณกับเขาเป็นอิสระจากกันแล้วอะ ถ้าจากไพ่ มันหมายความว่าเลิกกันแล้วจริงๆอะ เออ ก็ต้องขอโทษนะ ถ้า ถ้าฟังแล้วรู้สึก รู้สึกแย่ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนจริงๆอะ มันก็ มันก็ต้องจบนั่นแหละนะ แล้วก็ ทำใจนะคะ ยิ่งถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งอยู่แล้ว หรือต่อให้เขาจะเป็นฝ่ายมายุ่งกับเราก่อนก็เถอะ ก็ให้คิดในแง่ดีว่าโอเคมันถือว่าหมดเวรหมดกรรมจากกันเนาะ เพราะดูแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีความสุขหรือความสัมพันธ์ที่ดีนักหรอก ดูแล้วอยู่ด้วยกันมันก็ อืม มันก็ เจ็บปวดอะ มันเป็น toxic อะ อ้ออีกกรณีหนึ่งที่ผู้อ่านรู้สึกก็คือคุณกับเขาอาจจะเป็นสามีภรรยา เป็นครอบครัวกัน แต่ มันอาจจะมีปัญหา ปัญหาในเชิงชู้สาวอีกนั่นแหละนะ มีมือที่สามเข้ามา มีเรื่องลับๆ มีความสัมพันธ์แบบลับๆเข้ามา พยายามแล้ว พยายามยื้อกันแล้ว หมายถึงคุณกับเขาอะพยายามยื้อกันแล้ว พยายามรักษาสภาพความเป็นครอบครัวเอาไว้แล้ว แต่มันเต็มที่จริงๆ มันไปต่อไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้องยอมปล่อยกันไป แล้วเมื่อปล่อยเมื่อจบแล้ว เขาก็เลยต้องพยายามที่จะ เย็นชาเพื่อเพื่อทิ้งระยะห่างจากคุณนะคะ เพื่อตั้งกำแพงใส่คุณ ที่การเย็นชาของเขาคือการสร้างกำแพงขึ้นมา นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ